ส.ใกล้รุ่งบอกโชคสมพรฟาร์มนะครับพี่น้องครับ
ชุดที่หานะครับอเฉลิมพลฐานที่หนึ่ง
ครับส.ใกล้รุ่งบอกที่โชคสมพรนะครับพี่น้องครับสามสิบห้าสิบนะครับเลขกำกับนะครับ นะลุ้นกันนะครับผลงานที่สดใสสาบซาบ่นะครับ ส.ใกล้รุ่งบวก โชคสมพร
สามห้าเนี่ยสี่เจ็ดสี่เจ็ด สามห้าสามห้าสี่เจ็ดสี่เจ็ด สี่เจ็ดสี่เจ็ด สี่เจ็ด สี่เจ็ดสี่เจ็ด สี่เจ็ด
เจอแล้วจับนะครับพี่น้องครับ
ตามผมร้อนเลย สลาวัน สลาวันเลยนะอย่างทำลายกระจา ตามลงมา
ส.ใกล้รุ่งนะครับ
สองร้อยยี่สิบ